ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอสุดท้ายในชุดวิดีโอแนะนำ SolarEdge Home Battery ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีการรื้อถอนแบตเตอรี่ SolarEdge Home อย่างปลอดภัย ก่อนเริ่มการรื้อถอน โปรดทราบว่าเฉพาะช่างเทคนิคที่ได้รับการฝึกอบรมอย่างเหมาะสม และบุคลากรที่ได้รับการรับรองจาก SolarEdge เท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ติดตั้งหรือรื้อถอนแบตเตอรี่ SolarEdge Home ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ปฏิบัติตามคำเตือนและข้อควรระวังทั้งหมดที่อยู่บนตัวแบตเตอรี่และในคู่มือด้วย เพื่อรักษาการรับประกันแบตเตอรี่ ควรทำการรื้อถอนภายใต้คำแนะนำจาก SolarEdge เท่านั้น คำแนะนำยังครอบคลุมถึงกรณีที่แบตเตอรี่ได้รับความเสียหาย และต้องมีการดูแลเป็นพิเศษ เมื่อต้องการรื้อถอนแบตเตอรี่ คุณต้องมีแพ็กเกจ อาร์ เอ็ม เอ ที่ SolarEdge จัดหาให้ นอกจากแพ็กเกจ อาร์ เอ็ม เอ แล้ว คุณต้องมีเครื่องมือเพิ่มเติม และใช้ในการรื้อถอนแบตเตอรี่ และทำงานอย่างปลอดภัย ขั้นตอนแรกคือการถอดแบตเตอรี่ออกจากการตั้งค่าอินเวอร์เตอร์ โดยใช้ SetApp เปิด SetApp และสแกน คิว อาร์ Code บนอินเวอร์เตอร์ จากนั้นเชื่อมต่อกับอินเวอร์เตอร์ โดยปรับสวิตช์เปิดปิด P บนอินเวอร์เตอร์ ไปที่สถานะ P เป็นเวลา สอง วินาที จากนั้นให้ปฏิบัติตามคำแนะนำบนหน้าจอจนกระทั่งถึงหน้าจอ Commissioning ของอินเวอร์เตอร์ เมื่อคุณไปถึงหน้าจอ Commissioning ให้เลือก Device Manager จากนั้นเลือก SolarEdge Energy Bank Pack ถึงตอนนี้ให้เลือกแบตเตอรี่ที่ต้องการรื้อถอนแล้วปัดไปทางขวา อย่างที่คุณเห็นเรามีแบตเตอรี่สองลูกติดตั้งอยู่ในอินเวอร์เตอร์ตัวแรกของเรา เลือก Remove แล้วเลือก Yes ตอนนี้คุณจะเห็นว่าเหลือแบตเตอรี่ติดตั้งอยู่เพียงลูกเดียว แล้วเราก็เริ่มการรื้อถอนแบตเตอรี่กัน ขั้นแรกปิดอินเวอร์เตอร์โดยใช้สวิตช์เปิดปิด P ปิดสวิตช์ย่อย เอ ซี ของอินเวอร์เตอร์ ถอดฝาครอบแบตเตอรี่ออก โดยคลายสกรูสองตัวที่ยึดฝาครอบเข้ากับกล่องแบตเตอรี่ออก และคลายแบตเตอรี่ออกจากตัวล็อกด้านบนและด้านล่าง เปิดประตูใส่ด้านในแล้วปิดสวิตช์แบตเตอรี่ ตอนนี้ให้ปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ ถอดสายไฟทั้งหมดที่เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ออก นำแถบยางสีดำติดไว้ที่ด้านล่างของแบตเตอรี่ คลายสกรูสองตัวที่ยึดแบตเตอรี่เข้ากับตัวยึดผนัง ติดตั้งที่จับยกสี่อันเข้ากับจุดจับยึดทั้งด้านบนและด้านล่าง โปรดทราบว่าด้ามจับสามารถใช้ซ้ำได้สำหรับการติดตั้งแบตเตอรี่ในอนาคต วางรถเข็นไว้ใต้แบตเตอรี่ ล็อกล้อและยกขึ้นจนกระทั่งสัมผัสกับแบตเตอรี่ ลิฟต์ยกควรมีวัสดุกันกระแทกสำหรับกล่องแบตเตอรี่ ในขณะที่ประคองแบตเตอรี่ให้ยกลิฟต์ของรถเข็นขึ้นเพื่อรับแบตเตอรี่และถอดแบตออกจากตัวยึดผนัง ลดลิฟต์ของรถเข็นลงให้มากที่สุด และยึดแบตเตอรี่เข้ากับลิฟต์โดยใช้สายรัดยึดแบตเตอรี่ให้แน่น เมื่อวางแบตเตอรี่ไว้ด้านหลังกล่องบรรจุภัณฑ์ อาร์ เอ็ม เอ ให้ถอดสายรัดออกแล้วเอียงเข้าไปในกล่องบรรจุภัณฑ์ สุดท้าย ปิดและยึดบรรจุภัณฑ์ให้แน่นหนา และติดฉลากที่จำเป็นตามคำแนะนำในคู่มือบรรจุภัณฑ์ หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแบตเตอรี่ SolarEdge Home โปรดเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์และช่อง YouTube ของเรา